ปริศนาซุปตาสาวเลิกแฟนไฮโซ เปิด 10 คู่รักดารารักพังรับปี 66 ไร้เงาแฟนส่งท้ายปี จบไม่สวยเหมือนในละคร เริ่มต้นปี แฟนเพจ Facebook เจ๊มอย108หย่อนโพสต์ปริศนาคู่รักซุปตาไฮโซเลิกกัน โดยโพสต์ดังกล่าวนั้น ระบุข้อความว่าทำไมมีแต่คนถามกูว่าซุปตาเลิกกับแฟนไฮโซหรือยัง กลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยหรอ คนเราไม่ได้เขาดาวด้วยกัน คงไม่ได้เลิกกันหรอกมั้ง ข่าวใหญ่ขนาดนี้รอถามแม่ละกัน หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เดาชื่อของคู่รักคู่นี้กันมากมาย แถมยังโยงไปที่คู่ของแมทสงกรานต์อ้ำพกถ้าเทียบกับละครพล็อตเรื่องแบบนี้ควรจบแบบไหนดี 1. จีน่า วิรายา ทอยปฐมพงศ์ก่อนหน้านี้ได้มีการเคลียร์ใจกัน ซึ่งสาเหตุเขาไม่พูดถึงเพราะจบไปแล้ว 2. เอ้ ชุติมา – ฟร้อง ศุภกิจ ปิดฉากรักต่างรุ่นอีกคู่ ซึ่งงานนี้ฝ่ายหญิงได้คุยกับเพื่อนถึงสาเหตุที่เลิกกัน 3. ปั้นจั่นปรมะที่ออกมาเผยว่าแยกทางกับแฟนสาวชาวญี่ปุ่นแล้ว หลังจากที่ฝ่ายหญิงเดินทางไปเรียนต่อ 4. โอภัคจิรา โพสต์ไอจีส่วนตัวประกาศลดสถานะสามี เฟียสมัทุกรเหลือแค่พี่น้องและทำหน้าที่พ่อแม่ 5. โอ๊ตวรวุฒิและจีน่าอันดา คู่นี้ได้แยกเตียงกันนอนมาระยะหนึ่งแล้ว เหลือสถานะเพียงพ่อและแม่ 6. ธัญญาอาสยาม รายยาวในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าได้จบความสัมพันธ์กับอดีตแฟนออฟสุพนัท 7. ปรางกัญญารันและโต้งทูพีเลิกกันแล้วเป็นความจริง โดยเลิกเมื่อเดือนมิถุนายน 2565 8. โฟสกลรัตน์กับไทม์ไทยแพงศิลป์ที่มีกระแสลือหึงว่าทั้งคู่เลิกกันแล้ว 9. ลูกหมีรัศมีหลังเปิดใจทริปพรีเวดดิ้งที่เยอรมันล่มต้องเลิกลากับแฟนเชฟรุ่นพี่ทั้งที่กำลังจะแต่งงานกัน 10. หวายปันธิสาออกมายอมรับว่าตอนนี้โสด 100% เพราะเลิกลากับอดีตแฟนหนุ่มมิโนบารินล่า